อยู่ที่เดียวเองครับพานักเรียนมา
เข้าไปดูราคาบัตรตัดสินใจซื้อบัตรกันตรงนี้ก่อนนะครับ
โอ้ทัศนศึกษาครับนี่โรงเรียนเราครับโอ้สามร้อยกว่าคนครับ
คณะนักเรียนนะครับเดินตามเจ้าที่ของเราไปเลยนะครับ เดินตามเจ้าที่ของเราไปเลยนะครับสำหรับ
มาทั้งหมด เก้าคันครับเก้าคันเก้าคัน
ท่านนักเรียนนะครับ
มหกครับหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกห้อง
อันนี้นะครับเดินตามเจ้าที่ของเราไปก่อนนะครับ เพื่อรับบัตรนะครับ รอรับบัตรนะฮะ
ตอนนี้เรามา เอ่อเวลาเดินทางตีสามตีสี่
ลูกค้ายังไม่มีบัตร
ของคืนวันที่ยี่สิบสี่วันนี้ก็
ดูราคาบัตรตัดสินใจซื้อบัตรด้านในกันก่อนได้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัตรนะครับเข้ามาดูราคาบัตรตัดสินใจซื้อบัตรกันก่อนตรงนี้นะครับ
มาถึงประมาณสามโมงเช้า แต่มีบางส่วนนิดนึงกินข้าวกินน้ำ เข้ากัน
จุดจำหน่ายบัตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัตรนะครับ
มากันเยอะครับไม่มาบางส่วนครับเพราะไปติดสอบอะไรเข้ามหาลัยนะครับ
ถ้าลูกค้ามีบัตรแล้วนะครับสามารถเดินเข้าไปภายในสวนสนุกได้เลยนะครับตอนนี้สวนสนุกเราเปิดบริการแล้วนะครับ
ก็ ร้าน
ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับเราจะเปิดบริการตั้งแต่เวลาสิบโมงตรงเป็นต้นไปนะครับ
ก็ ถามส่วนใหญ่ครับสิบคนก็เคยมาสักคนหนึ่ง น้องไม่ค่อยเคยมาครับเพราะว่า อืม อย่างน้อยๆก็เด็กจะมีโลกทัศน์ที่
ตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปถ่ายรูปสวยๆนะครับกับบรรยากาศสวยๆที่เราเตรียมไว้ให้ทุกท่านเลยนะครับ
เปลี่ยนไป แตกต่างไม่เคย พบในสิ่งที่ไม่เคยพบก็จะนำไปความรู้ไปใช้ใน
ถ่ายรูปเรามีมากมายนะครับมีให้ถ่ายรูปกันไม่รู้เบื่อแน่นอนนะฮะ
การ ทำงานศึกษาต่อไปในอนาคตนะครับก็ ตอนนี้เราก็มาครับ ก็มารถเก้าคันก็เหมารถมาครับรถ สองชั้นนะครับรถแอร์จากโคราช มาถึงที่ Dream World อยู่ประมาณคลองระหว่างคลองสามกับคลองสี่ที่ปทุมธานีนะครับ
เชิญเลยนะครับสำหรับ
ครับ นี่ครับจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว
น้องๆนักเรียนนะครับ เดินตามเพื่อนไปก่อนนะครับ
เรียกว่า
เดินตามเพื่อนไปก่อนนะครับไปรวมตัวกันที่จุดพักบัตรนะครับเดินตามเพื่อนกันไปก่อนอย่าเพิ่งแวะไหนนะครับ
เวิลด์ เป็นเหมือน สวนสนุกเนาะ
เดินตามเพื่อนไปก่อนนะฮะ
อันนี้ผู้คนก็
เราจะได้ไปรับบัตรนะฮะเพื่อจะได้เข้าไปภายในสวนสนุกกันนะครับ
มีหลายโรงเรียนครับกำลังมาครับมาทัศนศึกษาแล้วก็ เอ่อ
สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับถ้าลูกค้ายังไม่มีบัตรนะครับลูกค้าก็มาดูราคาบัตรตัดสินใจซื้อบัตรด้านนี้ก่อนนะครับ
เป็น แหล่งในเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีอะไรก็มีมีของเล่น เราซื้อตั๋วไว้ให้เด็กเล่นได้สิบสามชนิดนะครับ
ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายบัตร
ก็ มีแต่สิ่งที่แบบ สุดยอด ตื่นเต้น
นะครับตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัตรนะครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ แก๊ป เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับตอนนี้ตอนนี้นี่ก็ไป รับบัตรนะครับตามไปด้วยครับ
เดินเข้าไปด้านในได้เลยครับอ่าเดินเข้าไปด้านในเลย
อันนี้ก็ อันนี้ของ อีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ อีกโรงเรียนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นที่ทางเข้านะครับ ทีโบครับ ชาวต่างชาติเข้ามาครับ อันนี้ก็มา ศึกษากันนะครับ โลกทัศน์สำหรับเด็กๆม หก โอ้ช่วงนี้เป็นคริสต์มาสเลยนะครับ
หรือ gift voucher นะครับผมรวมไปถึงตั๋วเพื่อรับบัตรได้เลยนะครับ หรือตั๋วเข้าไป
ก็เป็น ที่น่าสนใจนะครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามกันไปเลยครับ
ตรงนี้กันก่อนนะครับ จุดนี้กันก่อนนะฮะ
ตอนนี้มาปฐมนิเทศนักเรียนก่อนครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
อ่ะทุกคนเปิดแผนที่เลยค่ะ
ครับ
วันนี้น้องๆทุกคนนะคะ จะได้บัตรเครื่องเล่นนะคะ บัตรรวมเครื่องเล่น ยี่สิบสาม รายการ ยี่สิบสาม เครื่องเล่น
โอ้ยี่สิบสามเครื่องเล่นยี่สิบสามไม่สิบสาม
นะคะ บัตรเครื่องเล่นใบนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ช่อง ยี่สิบสาม รายการ ยี่สิบสาม เครื่องเล่น
ยี่สิบสามรายการ
นะคะ แต่จะมีอยู่ เจ็ด เครื่องเล่นไม่รวมอยู่ในตัวบัตรของน้องๆนะคะ เจ็ด เครื่องเล่นนี้มีอะไรบ้างทุกคนเปิดแผนที่ค่ะ ดูตามกันไปเลยนะคะ มีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งคือ Water Fun หรือสวนน้ำ ห้า คือจักรยานน้ำ เครื่องเล่นที่
ปฐมนิเทศครับก่อนจะเข้า
เครื่องเล่นที่สี่หมายเลขยี่สิบสกายโคสเตอร์
เข้าได้ยี่สิบสามเจ็ดอย่าง ไม่ให้เข้าครับ
เครื่องเล่นที่ห้าหมายเลขยี่สิบสี่เมืองหิมะ
ตามบัตร
เครื่องเล่นที่หกหมายเลขสามสิบสี่ทอร์นาโด
อนาโดไม่ได้
เครื่องเล่นที่เจ็ดสนามแข่งรถโกคาร์ทโกคาร์ทขอโทษ
อีกโรงเรียนนะครับ
โกคาร์ทนะคะ ใกล้ๆกับหมายเลขสามสิบสี่ เจ็ดเครื่องเล่นนี้ซ้ายมือของตัวเองจะมีเคาน์เตอร์ขายอยู่ให้ตรงนี้
นักเรียนจากโรงเรียนลานสัก จากโรงเรียนลานสักนะครับ
นะคะมีสามสาวขายให้อยู่นะคะสี่ option เสริมนี้เราต้องซื้อด้วยตัวเองนะคะ
อาศรีธนีครับ ลาน
ในราคาสิบนักเรียนนะคะเมืองหิมะราคาแปดสิบบาท ซื้อตรงนี้เข้าไปซื้อหน้าเครื่องเล่นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทเคาน์เตอร์ ซื้อตรงนี้หกสิบบาทเข้าไปซื้อหน้าเครื่องเล่นหนึ่งร้อยบาทถ้วน นะคะพี่แจ้งก่อนแต่น้องๆต้องมีความสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปถึงจะเข้าร่วมเล่นได้นะคะ ทอร์นาโด น้องๆซื้อตรงนี้แปดสิบเข้าไปซื้อหน้าเครื่องเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สนามแข่งรถโกคาร์ท เรามีจำนวนจำกัดนะคะขายแค่วันละสามร้อยใบต่อหนึ่งวัน นะคะใครจะเล่นต้องมีความสูงตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไป ถึงจะเล่นได้ นะคะซื้อตรงไหนซื้อตรงนี้เช่นกันสี่ option เสริมนี้ใครจะซื้อซื้อก่อนเข้าไปข้างในนะคะ ถ้าน้องๆเข้าไปแล้วเคาน์เตอร์ตรงนี้จะปิดตัวลงนะคะต้องเข้าไปซื้อด้านในราคาเต็มเท่านั้น นะคะ วันนี้เด็กนักเรียนค่อนข้างเยอะนะคะเราต้องบริหารเวลาเล่นเครื่องเล่นกันด้วยเพราะว่าแต่ละเครื่องเล่นเราต้องใช้เวลาต่อแถวต่อคิวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อเครื่องเล่น นะคะ วันนี้จะมีสองเครื่องเล่นนะคะ ในตัวบัตร ยี่สิบสาม รายการของน้องๆ ปิดบริการทั้งวัน
จับ
น้องๆสามารถนำไปเล่นซ้ำเป็นตัวอื่นได้อีกสองรอบ
ตอนนี้ก็ นักเรียนก็มา
นะคะ นำไปเล่นซ้ำอะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวบัตรเรา
รอ รอรับตั๋ว เข้าได้ยี่สิบสาม
อ่ะเครื่องเล่นที่ปิดมีหมายเลข สามสิบเอ็ด
แล้วก็อีเจ็ดรายการซื้อต่างหาก
หมายเลข สามสิบเอ็ดคือรถเมล์เวหาหรือเคซี่บัส
เรียนศรีธานีการโรงเรียนบางสักจังหวัดอุทัยธานีครับ
หมายเลขสามสิบสาม
เราจะไปพร้อมกัน มาพร้อมกันเด็กเยอะมากเป็นพันๆ
หมายเลขสามสิบสาม แกนแคนยอน
ครับ ติดตามกันเลยครับ
วันนี้ปิดบริการทั้งวัน ใครอยากเล่นแกนไปเล่น